ย่ำเท้าไว ย่ำไวเลย พอได้สี่มือปูฟ้าลงมาเจ้ามา มาเยอะมา มาเยอะเซินปู่เจ้า มา ฟ้อนบน ไกลๆเลยเออเดินมาหนาน้อยหนึงก็ได้เออเออเราค่อยวน เออแล้วจังหวะ เดินหนาจังหน่อยเออเขาจับตัวเจ้าของไงมันเป๊ะไงก็คือที่พี่บอกไปว่าเขาสามารถปรับได้เพราะมันบ่มีคนมาฟ้อนคู่เฮาเขาคิดจังไดก็บ่ผิดแต่ว่าจังหวะอย่าเก่ง ปิดกล้อง ช้าๆให้เขาจังหวะแม่น ช้ากว่านี้ เออเปลี่ยนข้างอันนี้วานดอกไม้น้ำเดือเขาไปค่อยฝึกเอา เออน่ะก็ยังเฮ็ดได้เป๊ะจ้ะ แต่ว่าครั้งนี้อาจจะเป๊ะกว่าครั้งนี้ครั้งนี้ค่อยๆฝึกเอา เชิญวานดอกไม้พร้อมเด้อ วิ่งฝึกวิ่งนะเออ
เกินเยาวชนแล้วโอเค
ยี่สิบปี เออเกินเยาวชนแล้ว ก็ยอมรับว่ามีปืนแล้วก็ได้ยิงจริงแต่ทีนี้
ยอมรับว่ามีปืน
สอง
จุดสองสอง
อ๋อสองสอง
ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อ
ชื่อ
ชื่ออะไร
นอนหนูด้วยเหรอทอทงทอทง
เป็นนอนหนูนัดนัด นอนนอนหนูนอนโน
นัด
อ๋อนัด
นอนหนูนัดนอนหนูไม่อ่านอากาศ
อ๋อนัดจานแล้วก็นามสกุล
แล้วก็สลิตาจันนามสกุลบุญเหลือครับ
บุญเหลือ
อ๋อกออีจอกิจ
โอเคเนาะเดี๋ยวผมไป
ในห้องก็คงจะเงียบครับ แล้วก็ไม่มีเสียงเพลงจาก
อืม
ปอยครับ ไม่มีอะไร
ปกปกติปอยร้องเพลง
ครับปอยร้องเพลงเพราะครับเป็นคนร้องเพลงเพราะร้องเพลงตลอดในห้องครับ
อ๋อ อ๋อ ก็เป็นนักร้องแล้วก็เป็นสวยด้วย
ครับ
แล้วเป็นดาวดาวโรงเรียน
ครับ
อ๋อ แล้วก็เพื่อนก็ต่างคนต่างก็มีการสื่อสารกันยังไงตอนนี้แจ้งข่าวกันยังไง รู้หมดแล้ว
รู้หมดแล้วครับ มีแชทกลุ่มของห้องครับ
อ่า
คือเพื่อนที่ไปงานด้วยกันทักมาบอกว่าตอนตื่นเช้ามาบอกว่า ทำใจนะว่าเพื่อนไปแล้ว
มีเหตุคือมีเหตุการณ์ตายเกิดขึ้น
อืม
แล้วก็เขาก็ไล่ต่อไล่
ได้ต่อ
ไล่ไล่ต่อแล้วก็เออ เออเมื่อเมื่อเมื่อไล่ต่อ มันมันก็มีการการการล้มล้ม
อ่า
การล้มการล้มของรถ
อ่า
แล้วคนคนที่เราเขาก็บอกว่าไอ้คนคนที่ผมที่เราเอามาน่ะที่ตั้งข้อหาน่ะเป็นคนไล่
อ่า
และอีกสองคนก็เออเออก็อันนี้ก็ไล่ต่อ
ได้ต่อ
ไล่ไล่ไล่ต่อแล้วเขาก็ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ค่อยๆแล้วทีนี้ค่อยๆหาแล้วแล้วทีนี้ค่อยๆหาใครเป็นคนยิงใครเป็นคนอะไรแต่
ค่อยหาไป อ่าค่อยค่อยค่อยสืบไป
แต่แต่แต่เราแต่เรารู้แล้วมันมีการตายแล้วก็ ค่อยๆเพราะว่ามันร่วมเนาะมันร่วม
ตอนตอนตอน ตอนนี้เขาเขาเขาไม่รับหรือว่าเขา เขารับภาคเศษหรือหรือยังไง
เขา เขารับว่าเขารับว่าเขามีปืน
เขาไป อ๋อมีรับ
อ๋
รับว่ามี
ว่ามีปืน
ได้ยิง
ปืน
อ
ปืน
แต่ไม่รับว่ายิง
เออ
โอเค เดี๋ยวไปดูที่เกิดเหตุนะ
โอ้
ที่ได้ได้ตัวยัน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 คนนี้อยู่ในกลุ่มแล้วแล้วคนนี้คนนี้เป็นคนไล่ แล้ว
สวัสดีค่ะ หนูไม่มีลูกฝั่งไหนค่ะ
เอาทางไหน
จ้ะอันนี้ป้า อันนี้ป้าเนาะ อ่าจ้ะจ้ะ
ตัด
ธัมมังตัด
สังฆังตัด
สังฆังตัด
กูจะปัดออกไป
อยากให้ผู้
ได้
ช่วยจับตัวคนร้ายให้ได้ไวๆล่ะจ้า
ได้
กำลังตามอยู่เนี่ย
ตอนนี้เขาอยู่
หน้าไก่ เป็นเดือดร้อนหลานเนาะหลานไปตายอยู่ไส
อันนี้อยู่ที่บ้าน เอาบุญนะ มีไหม
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ